เราอยากตามหาสโหน่น้อยให้พบซะก่อน
ฝ่าบาทไม่ทรงคิดบ้างหรือว่า เวลานี้องค์หญิงสโหน่น้อยอาจจะเสด็จไปรอที่วังหลวงแล้วก็ได้
หน้าตาอัปลักษณ์ขนาดนั้นสมน้ำหน้าอยากไปตลาดดีนัก
ก็มีแต่นายแม่กับกุลาที่บังคับให้มันไปต่างหาก
ข้ายังอยากมีเรือนคุ้มกะลาหัวสงบปากสงบคำซะ ข้าจะไปที่เรือนท้ายสวนจะไปดูว่านางอัปลักษณ์มันกลับมาหรือยัง
คงเจ็บไปทั้งตัวเพราะถูกชาวบ้านทุบตีรังแก
ข้าสาแก่ใจนะนางองค์หญิง
เดี๋ยวก่อนองค์หญิง
ท่านนายท่าหิรัน เราขอบใจท่านมากนะที่ช่วยเราเอาไว้แล้วตอนนี้ฝ่าบาท
ในเมื่อองค์หญิงตัดสินใจจะปกปิดความจริงกับฝ่าบาทก็ควรตัดใจจากฝ่าบาทซะเถอะ
เสด็จพี่ เสด็จพี่วิจิตรจินดาอยู่ที่นครคงคา
กุลา กุลา เจ้าจะไปหาฝ่าบาทที่ตลาดใช่หรือไม่
เสด็จพี่อยู่ที่นครคงคาเหรอท่านนายท่า
กุลาเดี๋ยว ถ้าเจ้าไปหาฝ่าบาทวิจิตรจินดาตอนนี้นั่นก็เท่ากับว่า เจ้าได้ยืนยันตัวตนขององค์หญิงสโหน่น้อยแล้ว ก็ฝ่าบาททรงเชื่อว่านางอัปลักษณ์นั่นคือองค์หญิงสโหน่น้อย
ไม่จริงองค์หญิงอัปลักษณ์น่าเกลียดเช่นนั้นเสด็จพี่ไม่มีทางรู้หรือต่อให้รู้ก็ไม่มีทางยอมรับความน่าเกลียดอัปลักษณ์ขององค์หญิงได้หรอก เสด็จพี่
นางผู้นั้น
เห็นไหมล่ะกุลา ฝ่าบาททรงเมตตาสงสารองค์หญิงเพียงใด
ฝ่าบาทอาจจะแค่เวทนา
ก่อนเราจะกลับวังหลวง เราอยากพบนางผู้นั้นอีกสักครั้ง
เดี๋ยวกองคาราวานก็จะออกเดินทางแล้วพระเจ้าค่ะ